ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
อดีตแชมป์มวยโลกชื่อดังนะครับคุณเขาค้อ แกแล็คซี่เนี่ยประสบอุบัติเหตุครับขับรถไปเสยท้ายรถพ่วงรถจมน้ำที่โคราชเจ้าตัวนี้เกือบเสียชีวิตนะคุณผู้ชมก็สามารถรอดชีวิตมาได้นะครับซึ่งในพื้นที่ของสภ.คงครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งเหตุว่ากระบะเนี่ยไปเฉี่ยวชนกับรถพ่วงตรงถนนมิตรภาพนะขามุ่งหน้าสู่จังหวัดขอนแก่นนี่แหละเป็นวีโก้นะครับสีบรอนซ์ทะเบียน 5840 กทม ตกลงข้างทางจมอยู่ในคลองน้ำท้ายกระบะเนี่ยบรรทุกสินค้าเป็นดีวัวชนิดขวดตราน้องพรสวรรค์คนขับก็คือคุณเขาค้อ แกแล็คซี่ครับนายพีรชัยแสนคำอายุ 61 ปีอดีตแชมป์โลกมวยสากลนั่งมากับภรรยาคือคุณจิรวรรณแสนคำอายุ 50 ทั้งสองท่านบาดเจ็บทั้งคู่นะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็เร่งช่วยเหลือแล้วก็ส่งโรงพยาบาลทีเนี้ยคู่กรณีเป็นรถพ่วงทะเบียน 70-4522 นครราชสีมาคนขับชื่อนายกิตติศักดิ์นารีรักษ์อายุ 32 ให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับเล่าว่าขับมาตามปกติได้ยินเสียงโครมท้ายรถมองมาเอ้ามีรถมาชนท้ายแล้วก็กระเด้งกระดอนตกลงคูน้ำก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจล่าสุดผู้สื่อข่าวครับลงพื้นที่ไปพูดคุยกับคุณเขาค้อนะครับคุณเขาค้อก็พูดถึงวินาทีที่เกิดขึ้นว่าตัวของเขาและก็ภรรยากำลังเอาดีวัวจากกทมเนี่ยจะไปส่งที่หนองบัวลำพู แต่จะแวะพักค้างคืนที่ขอนแก่นก่อนซึ่งตอนเกิดเหตุการณ์เนี่ยกำลังขับรถบริเวณเลนขวาจู่ๆรถพ่วงก็เปลี่ยนเข้าเลนตัดหน้ากระทันหันเบรกไม่อยู่ก็เลยพุ่งชนเข้าอย่างแรงจนรถกระเด็นตกน้ำหลังจากนั้นก็มีชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือตัวของคุณเขาค้อไม่ได้บาดเจ็บแต่อย่างไรแต่ภรรยาเนี่ยเจ็บที่ซี่โครงนิดหน่อยเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยอยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เป็นห่วงมีการ ขอบคุณทุกท่านนะแล้วก็ยังไม่ได้ติดต่อกับทางน้องชายคุณเขาทรายกาแล็กซี่เพราะตอนนี้โทรศัพท์ของคุณเขาค้อเนี่ยก็มีปัญหาด้วยครับ
ขออนุญาตสอบถามนะครับ
ครับ
มีของดีอะไรห้อยคอหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ ผมจะใส่บาตรตอนเช้าทุกวันพระครับ ครับ
หลังจากนี้จะไปสะเดาะเคราะห์ไหมครับ
ไม่ครับไม่ครับใส่บาตรทุกวันพระอย่างเดียวครับ
ฝากถึงแฟนๆที่เป็นห่วงไหมครับ
ครับก็ขอบคุณครับที่เป็นห่วงครับที่เป็นห่วงเขาค้อ แกแล็คซี่ครับผมก็ฝากขอบคุณครับผมครับ
หายไวๆนะครับแล้วก็หวังว่ามูลค่าความเสียหายของดีวัวที่ตกน้ำไปเนี่ยผมว่ายังไงก็ยังดีที่ทุกคนรอดชีวิตมาได้ล่ะครับ
ครับ ปลอดภัยดีแล้วนะฮะแฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ครับ
ผมจั๊ด ธีมะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวัน 31 จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง กับข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ